สวัสดีครับอ่าวันนี้ มีเรื่องมาคุยกันเล็กน้อยอ่าก็จะว่าเตือนภัยก็ว่าก็ได้นะฮะ อ่า เรือนพิเศษ สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี โอ อ่าสามศูนย์หนึ่ง สามศูนย์ ทุยลิ้นพันกัน สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี โอ เป็นที่รู้กันแล้วว่าอ่าตัวเรือนจะต้องเป็นคาร์บอนนะฮะ เพราะว่าตัวเรือนโลหะเนี่ยไม่ผลิตนานแล้วเป็นสิบปีแล้วนะครับไม่ผลิต นะฮะแต่ถ้าดูเผินๆเนี่ยมันก็จะขายตัวนี้เป็นตัวไม่แท้นะฮะไม่แท้ มาด้วยอาการเครื่องหยุดเดินลูกค้าซื้อมาในราคา สามพัน บาท อ่าถ้าแท้ก็ถือว่าถูกมากถ้าไม่แท้ก็ถือว่าโคตรแพงนะฮะ อ่า <coughs> ทีนี้ จุดสังเกตนะครับจุดสังเกตให้สังเกตเจ้าตรง พายน้ำเมื่อก่อนเนี่ยถ้าถ่ายรูปตัวนี้ผมจะดูไม่ออกทันทีนะฮะดูไม่ออกเลยเพราะว่าอะไร อ่าเมื่อก่อนเนี่ย เจ้าตัวที่เทียมเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะหนา นะครับแต่อันนี้คือพัฒนาขึ้นมาก็คือทำให้บางทำให้เหมือน เห็นฮะทุกอย่างเหมือนหมดเลยเป็นหลอดเหมือน อ่าลูกค้าจะสังเกตด้วยวิธีเลขเจ็ดไม่ได้แล้วนะครับเลขเจ็ดจะต้องมีขีดข้างล่างมีแง่งเล็กๆอยู่ข้างล่างนะฮะเท่ากับสาม สามขีดหนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะฮะ ไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ของเทียม ใช้เครื่องลอนด้าแล้วเพราะฉะนั้นเครื่องลอนด้าเลขเจ็ดก็จะต้องตรงกันหมดนะฮะ อ่าทีนี้จะสังเกตจากอะไรล่ะ เรือนนี้ทำจาก วัสดุผมไม่รู้นะฮะว่าเป็นสเตนเลสหรือว่าเป็นเหล็กธรรมดาอันนี้เป็นโลหะนะฮะน้ำหนักค่อนข้างจะเยอะเลยแหละ ค่อนข้างเยอะ ฝาหลังก็เป็นโลหะซึ่งรุ่นนี้ฝาหลัง และก็ตัวเรือนจะต้องเป็นคาร์บอนอ่าสังเกตนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูตัวน็อตนะฮะ เห็นน็อตไหมครับสั้นจูเลยนิดเดียว อ่าตัวนี้ก็ไม่ไม่ไม่ถูกต้องแล้ว นะฮะ <coughs> อ่าตัวเครื่อง ทุกอย่างนี่ใกล้เคียงเลยขอให้สังเกตกระจก bezel bezel นะฮะ กระจก bezel ก็คล้าย คล้ายมาก อ่าเม็ดมะยมก็ลักษณะเดียวกับของแท้แล้วครับ เครื่องก็อย่างนี้แหละของแท้ก็แบบเนี้ย นะฮะเพียงแต่ว่าของแท้เนี่ยมันจะมีลิ้น ลิ้นบังคับถ่านอยู่ทีนี้ถ้าเราไปซื้อเนี่ย <coughs> มันไม่มีใครเขาให้เราเปิดดูหรอกครับว่าข้างในมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อ่าก็จะดูยากนิดนึงนะครับ อ่าทีนี้เราก็คงจำเฉพาะรุ่นนะฮะวิธีนะครับวิธี ในขั้นต้นที่ไม่ให้ถูกหลอก สมมตินะครับอ่าเราเราซื้อเรือนนี้มาหนึ่งเรือนนะครับซื้อมันไม่ซื้อไปดูที่ร้าน เสร็จแล้วเนี่ยโทรศัพท์มือถือไงฮะอ่าโทรศัพท์มือถือ <coughs> เรารู้ว่านี่คือสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง บี โอ อ่าเพราะฉะนั้นเข้า Google เลยครับกดเลย Luminox สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วเอารูปจากในอินเทอร์เน็ตเทียบกับตัวนาฬิกาเลย มันจะมีข้อสงสัยข้อให้เราจับ ว่ามัน มีตำหนิตรงไหนและให้จับผิดชนิดที่ว่า ทุกจุดทุกเม็ดอ่ามีกี่เม็ดกี่เม็ดเคลียร์ให้หมดเลย นะครับอ่าสมมุติว่าเราสังเกตปั๊บมีอะไรก็ตามที่มันผิดแผกไปนิดนึง นั่นก็คือปลอม สอง หรืออาจจะ ยำมาอ่าสมมุติว่าเห็นไหมฮะมันจะมีแท่งที่เทียมตัวนี้โดดขึ้นมา ก้อนเดียวเลยเม็ดเดียวเลย เขาอุตส่าห์ทำที่เทียม สีตัวเลขสิบสองไม่เหมือนกับเลขอื่นอ่าเหมือนของแท้เลยของแท้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้แหละ นะครับ อ่าแต่คุณสมบัติของตัวเรือนพวกนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะว่า <coughs> มันจะกันน้ำได้ดีหรือเปล่า อ่าไม่ไม่แน่ใจนะฮะเพราะว่าไม่ได้เทสการหมุนขอบนะครับขอบตัวนี้ ใช้ได้เลยแหละ ทั้งเสียงทั้งอะไรใกล้เคียงเลย นะฮะเสียเพียงแค่ว่า มันเป็นโลหะทั้งหมดเลย นะครับ ถ้าเผื่อว่าขายทางอินเทอร์เน็ต เราก็ยังพอเปรียบเทียบได้ก็เปิด Google เอารูปใน Google เนี่ยออกมาเลย แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตั้งเทียบกันเลยจะเห็นข้อแตกต่างทันทีนะฮะเพราะว่าสามศูนย์ศูนย์หนึ่ง พี โอ หน้าตาจะมีบิดเพี้ยนเพี้ยนจากนี้หน่อยๆนะครับให้ดูแบบจับผิดนะพาสาวๆไปด้วยก็ได้สาวๆเนี่ยนักจับผิดเลยแหละ ผู้หญิงจะจับผิดคนจับผิดวัสดุจับผิดกลิ่น เก่งกว่าผู้ชาย อ่าก็ไม่รู้ว่าเรียนมาจากไหนนะครับ อ่าสาวๆที่นั่งอยู่ ฟังอยู่ก็ช่วยตอบด้วยว่าเรียนมาจากไหนทำไมถึงเก่ง นะครับ อ่ะเรือนนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ทนใช้ต่อไป ซื้อแล้วนี่ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเราเคยบอกแล้วไงว่า ถ้าคุณไม่ใช้นาฬิกาเรือนนี้แล้วจะทำอะไรกับมันได้ล่ะ นะฮะอันนี้คือ ไม่แท้หมดเลยนะครับสายเสยก็ไม่แท้นะฮะ มันเขาทำเก่งมาก สายนี่แข็งโป๊กเลยแข็งกระด้างเลย อันนี้คือสายรุ่นใหม่นะครับนี่คือสายรุ่นใหม่นะฮะ แข็งโป๊กแข็งกระด้างเลยมันแข็งเหมือนยางไม่ใช่ยางเหมือนพลาสติก ดูเผินๆจะจะคิดว่าเป็นแท้ด้วยซ้ำไปตัวสาย อ่าก็ ระวังกันนะครับในราคา สามพัน มันแพงตรงที่ว่า มันไปต่อไม่ได้ ขายใครก็ไม่ได้ไม่มีใครไม่มีใครกล้าซื้อเลยเป็นผมผมก็ไม่กล้าซื้อแหละ ถ้ารู้ว่าเทียมตรงนี้ ร้อยเดียวครับ เพราะว่าอะไรมันถ้าจะเอามาใช้กับของแท้เหรอ <coughs> สมมุติว่าจะเอาอะไรมาใช้จะใช้อะไรได้ล่ะ สายก็ขายเป็นของเทียม หน้าปัดเหรอ หน้าปัดก็ต้องแค่เอาที่เทียมออกให้หมดแล้วก็ใส่ที่เทียมใหม่อ่ะ ก็ไม่คุ้มกันอ่ะมะยมเหรอ ไม่แน่ใจมะยมได้หรือเปล่า นะอันนี้ก็ขออนุญาตเจ้าของก็แล้วว่าจะมาทำคลิป นะน้ำหนัก ไม่ได้ body เหรอก็ไม่ได้อ่ะ body มันเป็นโลหะใส่เข้าไป เดี๋ยวไอ้ของแท้ก็จะมองเป็นของเทียมไปเลย นะครับอ่าก็ มาเตือนภัยกัน สมาชิกระวังกันด้วย ก็ขอให้อย่าเจอ luminox เทียมนะฮะ สวัสดีครับ